อ่าสวัสดีครับแฟน Lord of the Rings Online มาทำ quest ที่ ลอสซานานะ King Gondor King Gondor คือตอนเนี้ยเป็นกอนดอร์ที่ถูกปกครองโดย King แล้ว เปลี่ยนผู้คุมกฎแล้วเป็นกษัตริย์ ไม่ใช่เสนาธิการนะฮะ คืออะไรวะสมุหนายกเหรอ ไม่ใช่เดเนทอแล้ว ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น King Gondor เซิร์ฟมันก็จะปิดด้วย มี Badger เดี๋ยวไป Badger ก่อน ไป Badger แล้วก็ไปนี่ด้วย ข้างล่างนี้แม่ง quest อะไรวะ ออกข้างล่าง quest นี่ quest epic เอ่อ epic ยังไม่ต้องไปก็ได้มั้ง epic น่าจะไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับ quest chain มันเป็นกิมลีเลโกลัส แต่อันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นแมงมุม quest ต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยไม้ มอดแว้นมาแล้วครับ สายแว้น อือ แว้นมาแล้ว เฮ้ย ก็ต้องข้ามฝั่งนู้น เฮ้ยทำไมน้ำนี่มันลึกๆวะ ไอ้ตรงนี้น้ำแปลกๆกันเนี่ย ปกติเราจะเห็นแบบ เห็นความลึกนะ อันนี้แม่งวิ่งมามันไม่เห็นความลึกเลยวะอันนี้น้ำแปลกๆอยู่นะ เออมันว่ายหนีเลย แต่ว่าว่ามีว่ายหนีด้วย ขอคุยหน่อยทำ quest อะเพื่อน ไหนครับ ชุบ แล้วก็ไปส่งก่อนทีหนึ่งนะ เดี๋ยวมันน่าจะมี quest หมา ซ้ำมาพึ่งพึ่ง พึ่งเอ๋ย เจอพึ่งโป้งสี่หมื่นเรียบร้อยตาย ยิงไปโป้ง <laughs> สี่หมื่นสี่ เรียบร้อยเลยพึ่ง ส่ง quest เลยแล้วกัน อือฮึ ขอให้มันมี quest หมาสักอันหนึ่งจะได้ไปพร้อมกันใหม่ แต่ว่า มัน repeat แล้ว หมาไหมหมาไหม ไม่มีหมาหรอวะ เดี๋ยว quest บนเนี่ยเดี๋ยวเป็นหมา อันนี้มีหมาแล้วหนึ่งอัน รู้สึกมันจะมี quest หนึ่งที่มันให้ไปหมาอีกรอบหนึ่ง <coughs> จำไม่ได้เลย หรือเป็น quest นี้วะ <laughs> ลืมละ หรือมันคือ quest นี้ก็ไม่รู้ เออ เออนี่ไงอันนี้หมาบอล ไปรอบนี้น่าจะไปหมาละ ถ้าเกิดไปหมาแล้วก็ไปยิงให้ครบเลยเนี่ยหมามันมี มันมีทั้งหมดเก้าสิบตัวนะยิง ก็จัดให้ครบเลย ลูนี่ทำ Slayer สบายอยู่แล้ว พึ่งเอ๋ยพึ่งมีพึ่งเปล่า ไปที่สีส้ม เฮ้ยพึ่งพึ่ง จอดเลยฮะจอด จอดมาเลย โป้ ไป เนี่ยพึ่งพึ่งเอ้ยไปไหน พึ่งไปไหนเล่าอย่าเพิ่งไป พึ่งไว้ข้างบนไว้ โป้ง โป้งไม่ติดไม่ติดคี ไม่ติดคีครับถ้าติดคีแล้วโป้งร่วงเลย Badger Badger โอ้ยมีแต่ Badger สามตัวเลย เนี่ยผึ้ง <laughs> พอขึ้นแป๊บก็เจอผึ้งทันที ปึ้ง เนี่ยถ้าเรายิงไม่ติดคีก็จะหมื่นสาม แต่ถ้าติดคีแล้วก็สี่หมื่น จบละห้าดีแรก ตั้งไว้ดีสอง โอ้ โอ้ไป โอ้สี่หมื่นสอง เอาจริง skill นี้กับ skill นี้พอเลย fast ทั้งคู่ fast อันนี้เบาหน่อยแต่ได้ debuff นะ เหมาะการแบบสู้ monster ที่ต้องยิงต่อเนื่องแต่ท่านั้น ส่วนท่านี้แรงสุด ถ้าเกิดติด critical เอ่อฮิตยิ่งแรงเลย โบนัส deal extra damage on critical hit เนี่ย ยิ่งติดคียิ่งหนัก ถอยนี้หน่อย โอ้โห แดงๆเต็มเลยว่ะ ไม่มีผึ้งเลยอ่ะ แดงๆ My God ผึ้งไม่มีสักตัว มาเยี่ยมหมาไว้ เยี่ยมหมาแม่ลูก ไป อันนี้แหละ เดี๋ยวเราจะไป จะไปหาหมากับแพะ แถวนี้จะเป็นแพะนะ โอ้ ผึ้งเว้ย ผึ้งเว้ย โอ้ โอ้ ติดไหม ติดนี่ ติดไปสามหมื่นเก้า โอ้ ไม่ติด ติดรอบสอง นี่ติดรอบแรกก็ตายเลยนะ <laughs> ถ้าติดรอบแรกก็ตายเลย ไม่ติดฮะ อันนี้สองไม่ติด อ่า ติดรอบสามแม่ง ติดรอบสามกับไม่ติด เหมือนกันแหละ เพราะว่ารอบสามมันตายอยู่แล้ว รอบสามคือถึงไม่ติดเลย สามรอบก็ตายอยู่ดี ผึ้งเว้ย ผึ้งเว้ย จะเพิ่มระยะเป็นห้าสิบเมตรเหลือเกิน อันนี้สามสิบเมตรยังไม่ค่อยพออะไร skill มัน มันใกล้ไปหน่อยหนึ่งของไอ้รูนะเนี่ย เข้าไป Explorer โดด แน่ ออสนอยเฮีย Explorer ละ นี่ก็ไปหาหมาได้ ปัก โป๊ะหกหมื่นห้า ไม่เหลือละ สี่หมื่นสี่ <laughs> damage แม่งสุด ติดคีย์ละสุดเลย นี่สามหมื่นสี่เข้าไป เก้าหมื่น <laughs> แม่งยิง ยิงอย่างนี้นี่ท้อเลยนะไอคนโดนยิงนี่ท้อเลยแม่งปักปัก งงกำลังมึนอยู่ โอ้ยเปิดทีม ยิงสองทีล่วงไปเลย โอ้ โอ้นี่เราใช้ลากก็ได้เนี่ย ถือว่าเป็นคาที่ลากได้เพราะเรามีหิน มีหินเฟ้ยลากมาเลยเฟ้ย ลากไปเฟ้ยเอาแม่งตายหมดแล้วแม่งลากแล้ว หินไปกินไหมล่ะ ดูท่าจะไม่ต้องใช้แล้วแม่งตายหมดแล้ว เดินยิงน่าจะ work กว่า โป๊ะเดินยิงแล้วกันแม่งง่ายสุดแล้ว โป๊ะ โป๊ะโอ้ย ห้าหมื่นไปดิ อืม โอ้โหหกหมื่น เจอหกหมื่นเข้าไป โอ้โห เป็นแสนนะรอบเนี้ย สองดอกติดที่ทั้งคู่เลย อันนี้ไม่ติดเลยว่ะ ไอ้ยะ ไอ้ชะแสนสามไปดิ สามใบจัดให้หนัก เฮ้ย ตัวนี้ด้วยโอ้ไปห้าหมื่น ปึ๊บห้าหมื่นปุ๊บเก้าหมื่น โอ้สี่หมื่นเก้า โอ้โหยิงอย่างนี้เละ ยิงกันเละ นี่เรียกว่า headshot ทุกดอก เข้าหัวตายหมดเลยเนี่ยสี่หมื่นห้า ยิงไม่ไว้หน้ากันเลย ปิดมีตัวมุดมีตัวมุด เอา stun ไปก่อนหนึ่งหนึ่งดอก ตามด้วยไม่ยังไงพาวาทีนนะ ท่าของซิกลอด โป้งโป้งโอ้ยไม่ติด ไม่ติดเลยเฮ้ยอุ้ยแถวนี้แม่งไม่ติดพี่เลยวะ แถวนี้มันอะไรวะ ติดหนักๆเลยวะโธ่ ไม่ติดเลยละแถวเนี้ย หกหมื่นเออเริ่มเลยเริ่มเริ่มมาแล้ว ไม่ติด ดอกสองแม่งเจ็ดหมื่น <laughs> ติดดอกแรกก็ตายไปแล้ว เลือดแม่งสามหมื่นหก ติดดอกสองเจ็ดหมื่นเนี่ยนะเลือดแม่งเหลือประมาณหมื่น ยิงไปเจ็ดหมื่น เนี่ยดูเลยโอ้ ดอกสองนี่แม่งยิงแบบ เหลือไปเหลือไปเยอะ ตั้งดีด้วยก่อน แล้วฆ่าหมาให้ครบไปเลย อีกห้าสิบตัวเนี่ย ปาก ปาก ปากแปดหมื่นสาม <laughs> สุดเลยสุด สุดจัด โอ้โหห้าหมื่น โอ้อันนี้ไม่ติดหมื่นห้าโอ้หกหมื่น โอ้ โอ้สี่หมื่น โอ้หลังหิน ทำไมนะต้องไปเกิดหลังหินวะ นี่ไง อยู่คนละข้างกับหินอีก อืมไป โอ้ตัวตัวมุดตัวมุด มุดมุด โอ้ ไป เจ็ดหมื่นเก้าแล้วเมื่อกี้ โอ้เจ็ดหมื่นไป ปุ๊บตอนนี้สองตัวดีมาก ปึ้ง ว้าวว้าวว้าว มา ปึ้มเป็นแสนหนึ่ง แสนเจ็ดพัน skill พาพาทีน แรง พลังแห่งด้านมืด <laughs> เป็นลูกศิษย์ซิกหลอดแล้วตอนนี้ ไป กดไม่ติดเลยแม่งสี่หมื่นไป โป๊ะ โป๊ะ โอ้เก้าหมื่น ห้าหมื่นไป โป้งแสนหนึ่ง โป้งห้าหมื่น โอ้ยิงมันมากหกหมื่น ติดคิมากกว่านะถึงนะเปอร์เซ็นต์แม่งดูติดคิเยอะกว่าไม่ไม่คินะเนี่ยแปดหมื่น ส่วนใหญ่เป็นคิซะด้วยนะเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าวะ มันโป้ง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 อย่างนี้แหละ โป้งโป้งตายหมด แต่มันเหมาะกับความจริงมันมันไม่เหมาะกับเราไปสู้กับ monster ที่เลือดเยอะนะ เออเพราะมันจะเมื่อยมือมากเลย ถ้าเลือดเยอะเนี่ยแนะนำ rune ไฟน่าจะเจ๋งกว่า rune ไฟมันเล่นสบายกว่ามัน มันเป็น damage over time คือถึงไอ้ไอ้ rune สายฟ้านี่มันจะ มันจะแบบแรงเวอร์เวอร์แต่ว่ามันก็อาจจะ damage มันไม่คงที่ไง มันมีแบบยิงเบาด้วยยิงเบายิงแรงสลับกัน แต่ถ้าเป็น rune ไฟ damage มันจะค่อนข้างคงที่ ถ้าโดยรวมเราสู้ระยะยาวนะแบบเจอมอนโหดๆเลือดเยอะๆสู้ระยะยาวนี่ rune ไฟจะแรงกว่าละ เราวะ หมาตายหมดแล้วเหรอ เฮ้ยหมาอะไรหมาขาดอีกเก้าตัวไว้ โป้งไม่ติด ไม่ติดแม่ง โอ้โหดอกสาม ดอกสามถึงติดเฮ้ยทำไมแถวนี้แม่งติดยากมั้ยมันอยู่ที่จุดยืนมั้ยเนี่ย ตำแหน่งยืนมีผลไหม แถวนี้รู้สึกติดยาก แม่งสร้างแมปมาให้ติดยากหรือเปล่าวะตรงนั้นน่ะ ทำเลนั่นบักบักเปล่าวะ เฮ้ยเพิ่งไปเพิ่งไปกรรมกร กรรมกรไอ้หนู ไอ้หนูกรรมกรยังไม่ถึง เออ โอ้เรียบร้อย ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วไม่เกี่ยง โป๊ะ โป๊ะ เปี้ยง ต้องปิดด้วยท่าพาบาทีน พาบาทีนแอทแทก โป๊ะห้าหมื่น ท่านี้ไปเก้ นี่ไงยิงช็อต ปึ๊ก ปึ๊ก ปึ๊กครบละ อู้ ครบแล้วว่ะหมาดีดหมาครบแล้ว <coughs> ง่ายดายซะเหลือเกิน มันอันนี้มันง่ายว่ามันมีแหล่งมีแหล่งเกิดของมันอ่ะไม่ต้องวิ่งเยอะ ถ้าผึ้งนี่แหละยากนะผึ้งผึ้งมันหายาก เมื่อผึ้งผึ้งผึ้ง จัดเลยฮะ ผึ้งนี้ไม่ให้รอดไปหรอก เฮ้ย ไรฟระ Reflect ไฟ damage นี่มี reflect ด้วย reflect ไฟ damage เราโดน reflect ปะวะรู้สึกเราโดนนะไม่ใช่มันมันโดนเราโดน reflect reflect <laughs> ธาตุไฟไหม หมาธาตุไฟอ่ะ มันเป็น damage เราไงเป็น damage เราเราโดนนะ สะท้อน damage มาหาเราเอง ครับ quest นี้ครับ quest นี้แม่ง quest อะไรวะจำไม่ได้ละ เบคอนเบคอนใส่มันสามเที่ยว เที่ยวหนึ่ง อ้าว เออ แล้วไง Give up is you attend เราให้มันไปอันนี้มันน่าจะเป็น quest เกี่ยวกับหมา quest ช่วยนั่นน่ะช่วยตัวแม่หมาลูกหมาเมื่อกี้ ปั๊บ อุ้ย up ว่ะร้อยสี่สองว่ะ up เฉย ร้อยสี่สองแล้วนะ มีเทรดเพิ่มไหมเก้าแปดเหมือนเดิม ไม่ไม่ได้เทรดเพิ่ม เท่าเดิมเลย เทรดเก้าแปดน่าจะสูงสุดแล้ว อันนี้น่าจะเป็น quest หมานะ คืออะไรวะ ไม่มี quest วาร์กเออใช่ไง quest วาร์กเมื่อกี้ วาร์ก and what they they wrote คืออะไรวะ เฮ้ยพึ่งพึ่ง ขอหน่อยวะ ขอพึ่ง ปาก ปาก พึ่งเว้ยพึ่งเว้ยพึ่งเว้ย พึ่งอยู่ไหนเว้ยโป๊ะ มีพึ่งเปล่า โป๊ะ เออ แบทเจอร์ สิบห้าทับหกสิบ พึ่ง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 อยู่ไหนพึ่งอยู่ไหน โอ้ โอ้ นี่ก็พึ่งเว้ย โอ้ ไม่ใช่ โอ้พึ่งพึ่ง ปาก เย่ โอ้ มาแล้ว คนเลี้ยงหมาคนเลี้ยงหมามาแล้ว Talk to her her ฮากูฮากู นี่จะไปกลับไปคุยที่แคมป์ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่เว้ย มันให้มาตรงนี้ อ้าวพึ่งดีว่า ไอ้ย่าสองตัวเลย แบบนี้ก็เศษ พึ่งป่ะโอ้ พึ่งว่าพึ่ง อ่านี่ก็พึ่ง ปาก นี่เรายิงพึ่งทุกตัวที่เห็นเลยเนี่ย <laughs> โคตรโหด ไล่เก็บหมดทุกตัวเลย อันนี้ก็แมงมุมนะ แมงมุม ต้องข้ามยังไงวะ อุ้ยจะ นั่นแล้วว่ะปิดเซิร์ฟว่ะ เดี๋ยวเบรกก่อนแล้วกันเอาไว้มาต่อในคลิปถัดไป ข้ามน้ำไปฝั่งนู้น เฮ้ย ทำไมมันเป็นหนึ่งสามหนึ่งวะ เฮ้ย อ๋อมันของแบบของแบบนี้แหละ โอเค อยู่น้ำอย่างปลอดภัย เฮ้ยเหลือบกเดียวอ่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่งจมน้ำตายแบบวะ มันบกดีกว่าวะ คงไม่ตายมั้ง โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป จะปิดเซิร์ฟก่อน